สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ Roong ก็จะมา พูดเกี่ยวกับ งาน ในด้านวิศวกรรมนะคะ ซึ่ง เป็น เรื่องมอเตอร์ค่ะ ซึ่ง Roong ได้เข้าไป อบรม สัมมนาวันที่ 25 กรกฎาคม 2562 นะคะ เป็นสัมมนาเชิงเทคนิคและงานสาธิตการทำงานของผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งเป็นของบริษัท Oriental Motor นะคะ เขาก็จะมี แนะนำเกี่ยวกับบริษัท แล้วก็แนะนำมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ก็จะมี AC มอเตอร์ มอเตอร์ปรับความเร็ว Stepping Motor Actuator การคำนวณเลือกมอเตอร์นะคะ ตัวอย่างการใช้งาน การเลือกมอเตอร์ทดแทน และแนะนำเว็บไซต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ประวัติของ Oriental Motor นะคะ ซึ่งได้ก่อตั้งมานานแล้วนะคะ เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2428 ค่ะ อยู่ที่ประเทศ ญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะ AC Motor มอเตอร์ควบคุมความเร็ว Stepping Motor Servo Motor Actuator ชนิดขับด้วยมอเตอร์ Controller พัดลม อุปกรณ์เสริมนะคะ AC Motor นะคะ อันนี้ก็จะ เป็นหัวข้อของ AC Motor เป็นดูโครงสร้าง ของ AC Motor ส่วนประกอบของระบบ Induction Motor Reversible Motor ชนิดของเบรกและ AC Motor หัวเกียร์ การเลือกใช้ AC Motor ข้อดีของ AC Motor และตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะ โครงสร้างของ AC Motor นะคะ อันนี้ก็จะเป็น มอเตอร์เคสนะคะ อันนี้เป็นโรเตอร์นะคะ โรเตอร์ก็เป็นส่วนที่หมุนนะคะ สเตเตอร์จะเป็นส่วนที่อยู่กับที่ flange bracket นะคะ output shaft lead wire ball bearing นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นโครงสร้างของ AC motor ส่วนประกอบของระบบนะคะ มอเตอร์ capacitor สำหรับ 1 เฟสนะคะ จะมี capacitor เสมอ ถ้าไฟ 3 เฟสนะคะ จะไม่ใช้ capacitor ค่ะ AC มอเตอร์พร้อมชุดเบรกนะคะ มอเตอร์ capacitor ชุดเบรกนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นของเขานะคะ อันนี้แหล่งจ่ายไฟกระแสสลับนะคะ AC ก็คือกระแสสลับ ต่อมาจะเป็น Induction Motor นะคะ Induction Motor คุณสมบัติก็คือ ปรับความเร็วไม่ได้สำหรับ 1 เฟส ถ้า 3 เฟสปรับได้ หมุนในทิศทางเดียวนะคะ คุณลักษณะนะคะ หมุนอย่างต่อเนื่อง มี overrun 30-40 รอบ overrun ก็คือจำนวนของแกนเพลาที่หมุนก่อนที่จะหยุดค่ะ เช่นพัดลมเพดานนะคะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อเราปิดแล้วมันก็ยังจะหมุนอยู่ เนื่องจากมีแรงเฉื่อยนะคะ เหมาะกับทิศทางเดียวหมุนไปกลับไม่ได้ มอเตอร์ที่หมุนไปกลับได้ก็เช่นที่ปัดน้ำฝนในรถยนต์นะคะ เนื่องจากมี overrun มากนะคะ ก็จะไม่เหมาะกับการควบคุมตำแหน่งค่ะ ซึ่งหากจะมาใช้อาจจะต้องติดเบรก ติดชุดเบรกของมอเตอร์นะคะ ต่อไปจะเป็น reversible motor นะคะ reversible motor ก็คือสามารถหมุนได้2ทิศทางนะคะ ส่วนใหญ่ที่ก้นของมอเตอร์นะคะ จะมีเพลทสีเงินค่ะ คุณสมบัติของ reversible motor นะคะ ปรับความเร็วไม่ได้หมุนได้2ทิศทางนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งการหมุนได้อย่างทันทีทันใดนะคะ เป็นทิศทางการหมุนได้อย่างทันทีทันใดค่ะ คุณลักษณะนะคะ หมุนได้อย่างต่อเนื่อง 30 นาทีค่ะ เพราะว่าจะมีอุณหภูมินะคะ ที่มอเตอร์นะคะ Overrun น้อยค่ะ 5-6 รอบ เพราะมี brake shoe นะคะ ใช้ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนทิศทางในทันทีนะคะ ต่อไปมาดูชนิดเบรกของ AC Motor นะคะ ก็ใช้ในการเบรกของมอเตอร์นะคะ ก็จะมีเบรกแบบไฟฟ้า Electromagnetic Brake ชุดเบรกนะคะ brake pack เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรนะคะ จุดประสงค์การใช้เบรกของมอเตอร์ก็คือช่วยลด overrun ของมอเตอร์ค่ะ ก็คือหลังจากที่เราไม่จ่ายกระแสไฟแล้วแกนเพลาของมอเตอร์ก็จะหมุนน้อยลงค่ะ แล้วก็ช่วยตรึงแรงของแกนมอเตอร์นะคะ Holding torque ก็คือในกรณีที่ว่าลำเลียงของขึ้นที่สูงนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้เบรกกับมอเตอร์เนี่ย จะทำให้มอเตอร์เนี่ยตึงอยู่กับที่ก็คือแกนเพลาของมอเตอร์ตึงอยู่กับที่ไม่หมุนลงเมื่อไม่มีไฟนะคะ เมื่อไม่มีไฟมาเลี้ยง จะไม่หมุนลง ไม่ทำให้ข้าวของเสียหายค่ะ ประมาณนั้น ต่อไปมาดูเบรกแบบแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ Electromagnetic Brake มีแรงตรึงที่แกนมอเตอร์นะคะ Holding Torque นี่ค่ะ ที่จะบอกว่าจะเหมาะกับการใช้งานที่ไม่ขนานกับพื้นโลกค่ะ ก็คือขนของขึ้นที่สูงนะคะ งานที่ต้องการใช้แกนมอเตอร์ถูกตรึงไว้ ขณะที่ไม่มีไฟจ่ายให้มอเตอร์ค่ะ อย่างที่ลุงบอกตะกี้นี้นะคะ ก็คือแกนของมอเตอร์จะตรึงไว้ เมื่อไม่มีไฟมาจ่ายนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ติดเบรกแบบแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ Electromagnetic Brake ซึ่ง Electromagnetic Brake จะเป็นส่วนหนึ่งของมอเตอร์เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันค่ะ จะมี Magnet Coil ตรงนี้นะคะ ขดลวดของตัวเบรก มีสปริงนะคะ มี brake hub หมุนตามแกนเพลานะคะ Brake lining armature brake lining ก็คือผ้าเบรกนะคะ การทำงานของเบรกแบบแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เมื่อมีไฟมาจ่ายที่มอเตอร์นะคะ สปริงจะถูกกดลงโดยกลไกของ magnet coil นะคะทำให้ผ้าเบรกกับ brake hub นะคะ แยกออกจากกัน เมื่อไม่มีไฟนะคะ brake hub กับ brake lining จะประกบกันทำให้แกนเพลาหยุดหมุนค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเบรกแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ Electromagnetic Brake ขณะหยุดเบรกแม่เหล็กไฟฟ้า จะตรึงแกนเพื่อจะรับน้ำหนักโหลดของภาระค่ะ เมื่อไม่มีกระแสไฟให้กับเบรกและมอเตอร์ เบรกชนิดนี้จะสร้างแรงเพื่อตรึงแกนมอเตอร์ค่ะ อย่างที่ลุงบอกเนาะนี่ไม่เหมาะกับงานที่ต้องการควบคุมตำแหน่งที่มีความแม่นยำสูงค่ะ อย่างที่บอกนี่ก็เป็นโครงสร้างนะ ซึ่งจะควบคุมที่สปริงตัวนี้ค่ะ สปริงตัวนี้ สปริงกดและปล่อยค่ะ ซึ่งจะมีผลการใช้งานเมื่อมีกระแสไฟและไม่มีกระแสไฟค่ะ โอเค วันนี้ก็ขอจบ episode นี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า Roong จะมาพูด episode ถัดไปนะคะ วันนี้ก็จบที่หน้า 14 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ